ต้นกล้าทุกอย่างที่เราเนี่ยมีศูนย์เพาะชำอยู่จังหวัดชุมพรนะครับเป็นเรื่องโกโก้เลยนะฮะอันนี้ก็เป็นพันธุ์ชุมพรหนึ่งนะครับเราก็จะได้รู้เรื่องสายพันธุ์ในตัวเลยนะครับ บางท่านยังไม่รู้จักว่าโกโก้มีกี่สายพันธุ์นะครับมันมีเยอะมากแต่สายพันธุ์ที่บริษัทเมธารินส่งเสริมเนี่ยเป็นสายพันธุ์ชุมพรหนึ่งนะครับซึ่งมีผลดีตรงที่ว่าทนแดดทนแล้งนะแล้วก็เรื่องแมลงเนี่ยก็จะทนเหมือนกันนะครับแล้วลูกมันจะดกนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่ท่านเห็นในการที่ผมเนี่ยไปส่งเสริมอาชีพกับสหกรณ์การเกษตรนะครับณปัจจุบันนี้นะฮะเรารับซื้อผลผลิตกลับแล้วนะครับซึ่งทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ปลดหนี้นะครับปลดหนี้ได้เรื่องของโกโก้นั่นแหละครับผมถึงทำมาถึงยาวนานถึงเจ็ดปีนะฮะเรา search ไปก็จะมีเหมือนกันนะครับสหกรณ์ทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับแล้วก็สหกรณ์ศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยอันนี้เราทำถึงทุกวันนี้เลยนะครับเข้าเจ็ดปีแล้วประสบความสำเร็จพี่น้องเกษตรกรก็มีรายได้นะครับยกตัวอย่างณตรงนี้เลยนะครับอย่างขออนุญาตเอ่ยนามพี่ธัญพรนะครับเขาไม่ใช่ลูกค้าผมนะฮะเขาปลูกโกโก้นะครับแต่ผมก็ต้องมารับซื้อเพราะแกไม่มีที่ขายนะแล้ววันนี้ก็ยังมีเลยครับมีด้านล่างเนี่ยนะฮะก็เป็นเมล็ดแห้งนะครับที่เรารับซื้ออันนี้ก็ให้ความมั่นใจกับกับพี่น้องเกษตรกรครับนี่เป็นเมล็ดแห้งนะฮะของพี่ธัญพรเขานะครับส่วนเมล็ดแห้งราคายังไงเนี่ยมันก็มีความแตกต่างเดี๋ยวเราลงลึกไปนิดนึงนะครับโอเคฮะก็ ก็ก็หลายๆภาพที่เราให้ทุกท่านได้เห็นก็คือความมั่นใจนะครับในการที่ส่งเสริมอาชีพแล้วเนี่ยเราต้องมารับซื้อนะครับโดยเฉพาะทางผมเนี่ยส่งเสริมกับภาครัฐเป็นส่วนใหญ่เกี่ยวเรื่องสหกรณ์นี่แหละครับ หลายหลายๆภาพนะครับที่เราเห็นนะครับในการส่งเสริมอาชีพนะฮะ อันนี้นะครับอ่ามันจะมีจุดดีตรงที่ว่าผมเนี่ยจะลงพื้นที่อยู่ตลอดนะครับการส่งเสริมอาชีพการปลูกอย่างเช่นปลูกโกโก้ณตอนนี้เลยนะครับบางบริษัทหรือบางคนที่เขาเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายต้นกล้าพันธุ์เนี่ยขายแล้วจบเลยครับแต่ผมเนี่ยจะต้องลงพื้นที่ไปหาพี่น้องเกษตรกรคือหนึ่งเราไปตรวจเยี่ยมแปลงนะครับสองไปให้เรื่องของวิชาการนะครับว่าถ้าเกิดมีโรคแมลงต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องแก้ไขยังไง นะครับหรือว่าทำยังไงให้ลูกโกโก้เนี่ยมันดกเราจะได้มีเงินมากๆนะครับอันนี้ผมเป็นหน้าที่ของทางบริษัทที่เราต้องลงไปให้วิชาการกับพี่น้องเกษตรกร นะครับ อันนี้ก็เป็นผลผลิตที่ณปัจจุบันนี้เลยเหมือนกันที่เราทำการรับซื้อกับพี่น้องเกษตรกรทุกพื้นที่นะครับเดิมทีเนี่ยเรามีลูกไร่เป็นของตัวเองเนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับแต่ด้วยที่พี่น้องเกษตรกรบางพื้นที่ไม่มีที่ขายผมก็ยินดีนะครับอย่างในแม่สอดเราเนี่ยทุกพื้นที่ผมก็ยินดีที่รับกลับเข้ามานะเพื่อทำการแปรรูปแบบนี้เลยนะเราส่งออกไปยังประเทศจีนนะครับแล้วก็ประเทศอินเดีย นะเราจะเห็นหลายๆภาพตรงนี้นะครับมันเป็นความ มั่นใจให้กับพี่น้องเกษตรกรว่าปลูกแล้วเนี่ยเขาทำการรับซื้อแบบนี้ นะครับอันนี้เราก็ ทำเข้ากระบวนการนะฮะกระบวนการหลังจากที่ส่งเสริมปุ๊บมีผลผลิตเรารับซื้อเข้ากระบวนการในการที่ต้องมีการผ่าคือทำการแปรรูปแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นเม็ดสด จะเป็นเม็ดสดแบบนี้เลย นะเม็ดสดแบบนี้เนี่ยเราก็ทำการหมักบ่มฮะหมักบ่มเจ็ดวัน นะครับส่วนจะถ้ามันหมักบ่มแล้วเนี่ยคุณภาพของมันนะฮะตรงนี้เดี๋ยวเราลงไปสอนพื้นที่ต่างหากนะครับถ้าเราจะแปรรูปแต่อันนี้ผมไปคร่าวๆนิดนึงนะฮะ นะครับพอหลังจากที่เราทำการหมักบ่มแล้วนะฮะเราก็ไปทำการอบแห้งนะครับทางบริษัทเองเราก็มีโรงโรงไฟฟ้านะครับในการอบเหมือนกันใช้ทั้งแสงแดดใช้ทั้งไฟบ้านนะครับตรงนี้ก็ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้มั่นใจอีกแบบหนึ่งเหมือนกันว่าเวลาเราทำการรับซื้อแล้วเนี่ยเราแปรรูปเองแบบนี้เลยนะฮะเขาเรียกเป็นเมล็ดแห้ง นะครับเมล็ดแห้งเพื่อทำการส่งออกนะครับก็ใช้เวลาเจ็ดวันเหมือนกันอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของบริษัทแต่หลักๆแรกๆเลยนะครับเราก็จะรับซื้อเพราะเรามีสัญญานะครับระหว่างบริษัทกับพี่น้องเกษตรกรนะครับแล้วก็บริษัทกับสหกรณ์นะครับเราจะมีสัญญาทั้งสองฝ่าย นะครับเพื่อให้ความมั่นใจกับเกษตรกรว่าปลูกแล้วมีที่ขายแน่นอนชัดเจนนะครับในเรื่องโกโก้นะฮะทุกท่านก็น่าจะรู้จักดีนะครับ นี่ครับที่เราเห็นเป็นโรงอบโรงอบไฟฟ้าขยะนะครับตรงนี้ทางบริษัทเราก็ทำอยู่ณปัจจุบันนี้เลยนะครับพอช่วงเวลาหน้าฝนเนี่ยมันไม่มีแดดเราก็ต้องเข้าโรงอบแบบนี้ไป นะอันนี้ก็เป็นเป็นในเรื่องการแปรรูปของทางบริษัทเองนะครับ อันนี้ก็ที่หลังจากที่เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ทำการแพ็คแพ็คใส่ถุงแบบนี้เพื่อส่งไปที่จุดศูนย์รวมของที่กรุงเทพเขาแล้วเขาจะส่งลงเรือไป นะครับ ที่ท่านเห็นตอนนี้นะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับว่า มันเป็นการแปรรูปที่ต้นน้ำถึงปลายน้ำนะครับนี่คือเป็นสินค้าทางบริษัทนะครับซึ่งเราจำหน่ายถึงทุกวันนี้เลยนะฮะก็อย่างที่บอกอยู่ในช่องของ TikTok แล้วก็หลายๆช่องหลายๆสื่อถ้าท่านเล่นโทรศัพท์นะครับทุกวันนี้ผมเองก็ทำการไลฟ์สดอยู่ตลอดเวลานะครับทั้งลงพื้นที่เยี่ยมแปลงนะครับ เวลาไม่ได้ลงพื้นที่ก็นั่งไลฟ์สดพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรนะครับมีคำถามเราก็ตอบให้อันนี้ก็เป็นสินค้าท็อปณปัจจุบันนี้นะครับหลายท่านที่มีลูกหลานอยากให้มีธุรกิจเล็กๆน้อยๆก็ทำได้เหมือนกันนะครับเราก็จะสอนให้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับนั่นก็คือต้นน้ำถึงปลายน้ำนั่นเองนะครับการที่เราปลูกไปแล้วเนี่ยถ้าเราแปรรูปไม่เป็นบางครั้งนะครับเกิดปัญหาภาวะตรงไหนมันเกิดขึ้นเนี่ยเราไม่รู้จะทำยังไง แต่ถ้าเราสามารถที่จะแปรรูปเป็นนะครับโกโก้เนี่ยมันเป็นตลาดทั่วโลกเลยนะฮะเขาต้องการเยอะมาก เพียงแต่ว่าเรื่องราคาแค่นั้นเองหมายถึงว่าราคาการรับซื้อมันจะสวิงขึ้นลงนะฮะปัจจุบันนี้ผลสดแบบนี้นะฮะเขารับซื้อที่แปดบาทถึงสิบบาทนะครับถ้าเป็นเม็ดแห้งเดี๋ยวอย่างแบบนี้นะฮะก็อยู่ที่เม็ดเขานะครับว่าเม็ดเล็กหรือเม็ดใหญ่ มันจะไม่มีเม็ดงอกไม่มีเม็ดลีบนะครับก็ว่ากันไปร้อยกว่าบาทนะครับเป็นเม็ดแห้งนะครับถ้าเป็นเม็ดสดที่เราให้ดูเมื่อสักครู่นะฮะอันนั้นก็สามสิบถึงสี่สิบบาทก็เป็นตามขั้นตอนเข้าไปนะครับก็อยากบอกทุกท่านรับทราบนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเราปลูกแล้วเนี่ยท่านไม่ต้องกลัวครับว่าเดี๋ยวพอถึงเวลาก็ไม่มีที่ขายก็ไม่มารับซื้อมันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะอะไรครับผมยืนอยู่ในอาชีพนี้เจ็ดปีเต็มและผมใช้สื่อทุกช่องทางนะครับทั้ง Facebook YouTube TikTok ทำการไลฟ์สดนะครับแล้วออกสื่อนี้ตลอดอย่างณวันนี้เนี่ยเดี๋ยวทุกท่านก็จะเห็นในภาพของตัวเองนะครับในในช่องทางสื่อต่างๆก็เราก็จะเอาลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องโกโก้นะครับถ้าท่านไหนอยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวนะครับหรือว่าส่วนรวมเนี่ยเบอร์โทรผมนะฮะท่านสามารถโทรติดต่อและโทรสอบถามได้นะครับวันนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับในการที่เราเนี่ยมาส่งเสริมอาชีพเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรที่มี
ขอบคุณนะคะ
มีรายได้หรือว่าท่านที่ติดหนี้ติดสินอยู่นะครับมันช่วยปลดหนี้ท่านจริงๆเพราะผมไปทำสองสหกรณ์ที่สุโขทัยนะครับทุกวันนี้เดือนละสองรอบนะที่เขาเก็บเนี่ยเดือนละสองรอบนะฮะก็มีรายได้นะครับรอบหนึ่งไม่ต่ำกว่า สี่พัน ถึง ห้าพัน บาท นะครับรอบหนึ่งนะฮะถามว่ามันจะได้มากกว่านั้นไหมอยู่ที่เราปลูกเป็นจำนวนนะครับกี่ไร่เพราะหนึ่งไร่เนี่ยปลูกได้หนึ่งร้อยต้นโกโก้นะฮะหนึ่งไร่ปลูกได้หนึ่งร้อยต้นนะครับระยะสี่คูณสี่เมตร การเก็บเกี่ยวเขานะครับตั้งแต่เริ่มปลูกเนี่ยประมาณปีครึ่งไม่เกินฮะไม่เกินปีครึ่งเผลอๆก่อนปีครึ่งด้วยนะครับก็จะเก็บผลผลิตได้แล้ว นะบางบางพื้นที่หรือบางท่านเนี่ยสองปีก็แล้วสามปีก็แล้วยังเก็บไม่ได้เพราะอะไรครับเราไม่รู้เรื่องของวิชาการต่างๆนะครับแต่ทางบริษัทเนี่ยเรามีนักวิชาการนะครับเราลงไปชี้แนะลงไปบอกให้ว่าลูกเนี่ยมันเก็บได้ตอนไหนนะครับหรือว่าจะทำให้ลูกมันใหญ่กว่านี้ทำยังไงอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับขอแค่ว่าให้เราเปิดใจนะครับในการที่ปลูก พืชยืนต้นลงทุนแค่ครั้งเดียวนะฮะมันเก็บเกี่ยวได้ถึงหกสิบปีเลยนะครับหกสิบปีนะฮะลงแค่ครั้งเดียวเอง เอาไว้เป็นมรดกให้ลูกกับหลานนะครับแล้วก็กับตัวเองนะเป็นบำนาญเวลาเราเนี่ยแก่ตัวมากนะครับไม่ไหวก็ให้ลูกหลานสานต่อเรื่องโกโก้นะฮะส่วนบางท่านที่ปลูกไปแล้วโค่นไปเนี่ยก็น่าเสียดายนะครับเพราะว่าหนึ่งคือเราไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะครับสองใจร้อนไปนิดนึงการปลูกไม้ยืนต้นต้องใจเย็นสักนิดนึงมันไม่เหมือนพืชล้มลุกนะฮะสามเดือนสี่เดือนเก็บแต่ตัวนี้เนี่ย ปลูกไปแล้วเนี่ยเก็บทุกหนึ่งเดือนนะฮะเดือนละสองรอบโกโก้นะฮะถึงหกสิบปีเลย ลงทุนได้ครั้งเดียวนะครับ สำหรับต้นพันธุ์โกโก้เนี่ยที่บริษัทจำหน่ายอยู่ตอนนี้ต้นละสามสิบห้าบาทนะครับบางท่านบอกว่าเราไปเห็นในช่องทางสื่อเนี่ยแค่สิบบาทสิบห้าบาทมันก็มีเหมือนกันแต่ถามว่าเรารู้ต้นสายปลายเหตุกับต้นพันธุ์ไหมเราก็ไม่รู้นะครับแล้วก็สองเราจะรู้ไหมครับว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับต้นเนี่ยระหว่างทางเนี่ยไม่มีที่ปรึกษานะครับสามไม่รู้ว่าจะขายที่ไหนปัญหามันจะเกิดต่างๆเหล่านี้เยอะมากเท่าที่ผมทำมาเจ็ดปีเต็มของบริษัทเนี่ยนะครับเราทำอย่างนี้มาตลอดพี่น้องเกษตรกรก็โชคดีที่เป็นลูกไร่ของบริษัทของเมธารินเลยนะฮะอันนี้พูดได้เต็มๆเลยนะครับถ้าเป็นบริษัทอื่นๆนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโดนทิ้งไปหรืออะไรไปนะครับอันนี้ก็ให้ความมั่นใจกับเกษตรกรนะครับลงทุนแค่ครั้งเดียวนะฮะอันนี้ก็เรื่องโกโก้เหมือนกันนะครับหวนกลับมาปลูกใหม่ได้แล้วตอนนี้นะฮะเริ่มแล้วนะครับเริ่มแบบอยากจะปลูกกันเยอะมากนะครับบริษัทผมเองก็ส่งเสริมมีทีมงานนะครับลงพื้นที่และผมเองก็ไปพบปะพูดคุยอยู่ตลอด นะโอเคนะครับอันนี้เรื่องโกโก้นะฮะมีใครอยากถามตรงไหนบ้างไหมครับ ถามได้เลยนะฮะเราจะได้ตอบให้กับทุกท่านได้รับฟังด้วยนะครับเรื่องโกโก้นะฮะเรื่องโกโก้ก่อนถามได้นะครับลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวถึงหกสิบปีนะครับเดือนละสองครั้งมีรายได้นะฮะใช้ระยะเวลาปีครึ่งไม่เกินนี้ครับท่านได้ขายละผลผลิต นะเราเองก็จะ ขอทางสถานที่สหกรณ์นะครับเพื่อให้สหกรณ์เขามีรายได้ด้วยคือเหมือนเราจะเช่าสถานที่ในการรับซื้อผลผลิตจะเป็นอย่างนี้เลย นะครับได้กันทุกฝ่ายนะเพราะว่าเราอยากให้เกษตรกรเนี่ยหมดหนี้หมดสินกันถึงไม่หมดก็ให้ลดลงก็ยังดีนะครับเพราะผมไปทำสองสหกรณ์มาณตอนนี้ด้วยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปรับซื้ออีกแล้วที่ทุ่งเสลี่ยมสหกรณ์นะครับเป็นจุดรวบรวม อันนี้ก็เป็นโกโก้นะฮะถามได้ครับนะใครอยากถามเกี่ยวกับเรื่องตรงไหนนะครับ สอบถามได้นะฮะ โกโก้นะครับโกโก้ก็ทำเป็นช็อกโกแลตโอวัลตินไมโลเรานี่แหละ มันแปรรูปได้หลายอย่างครับเป็นร้อยอย่างสองร้อยอย่างเลยโกโก้นะ นะครับถ้าไม่มีเดี๋ยวผมไปต่ออีกสักนิดนึง ตัวที่สองนะครับก็อย่างที่ท่านประธานของทางนิคมสหกรณ์ของเราเนี่ยได้บอกไปนะครับเป็นเรื่องของหมาก คำว่าหมากนะฮะบอกนิดนึงนะครับว่าหลายท่านยังเข้าใจว่าหมากเนี่ยปลูกแล้วใครจะกินนักหนาถูกไหมครับ ปลูกแล้วเนี่ยมันจะเหมือนหมากที่เรากินกับปูหรือกับปูนไหมตรงนี้ต่างกันสิ้นเชิงนะครับ หมากตัวนี้เป็นหมากอุตสาหกรรมส่งออก แล้วต้นกล้าพันธุ์เนี่ยไม่มีในประเทศไทยนะครับต้นกล้าพันธุ์ต้องเป็นของต่างประเทศนะครับเขาเรียกหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวพันธุ์โกอินเตอร์อันนี้ของบริษัทเมธารินนะครับเราสั่งต้นกล้าพันธุ์นำเข้าทุกต้นจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เอาเลยนะฮะราคาต้นกล้าเนี่ยก็ต้นละห้าสิบบาท ต้นกล้านะครับ ก็ยังมีคำถามอีกครับว่าเราไปเจอหมากแบบนี้เนี่ยเขาขายต้นละยี่สิบบาทสิบห้าบาทมีเหมือนกันแต่ผมไม่รู้เป็นต้นพันธุ์อะไรถูกไหมครับต้นสายปลายเหตุมาจากไหนเราไม่รู้นะครับแต่ถ้าเป็นพันธุ์ที่บริษัทเขาส่งเสริมเนี่ยก็มาจากเราเราก็ต้องรับซื้อนะครับปลายทางก็คือไปทำสีนะฮะอย่างที่หลายท่านเขาคุยให้ฟังนะครับเรื่องของสีทาบ้านสีย้อมผ้าสีรถยนต์แล้วสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องเขาเรียกว่าเป็น snack นะครับคือของขบเคี้ยวนะฮะมันจะเป็นชิ้นๆนะครับ
ยังไม่ครบ
อันนี้ก็เป็นสหกรณ์ที่เราทำการส่งเสริมอาชีพเรื่องหมากด้วยนะครับณตอนนี้เลยที่อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะครับก็เกือบสองร้อยไร่นะครับที่เขาปลูกไปตอนนี้ก็ได้สองปีครึ่งแล้วนะครับโตท่วมหัวแล้วครับตอนนี้นะฮะระยะเวลาการออกหมากตัวนี้นะครับ สามถึงสี่ ปีอยู่ประมาณนี้นะครับการออกของเขานะฮะ อันนี้คือการที่ผมเข้าไปประชุมกับสหกรณ์ห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะครับก็เป็นเรื่องของหมากของหมากเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นพันธุ์นะต้นพันธุ์หมากนะครับ นี่ครับเป็นลูกค้าของสหกรณ์ห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะครับก็คือสองปีครึ่งละนะครับอันนี้เขาปลูกณตอนนี้เลยนะเห็นไหมครับว่ามันจะสูงเลยหัวไปละนะครับพร้อมพร้อมที่ปีหน้าในการติดดอกเขาเรียกเป็นติดจั่นติดดอกนะครับที่จะต้องทำการออกลูกนะครับมันใช้เวลาก็นานหน่อย นะแต่ รายได้จากการเก็บเกี่ยวนะครับเดือนละหนึ่งครั้งไม่ใช่ปีละครั้งนะฮะ ออกแล้วเนี่ยเวลามีผลผลิต เดือนละหนึ่งครั้งนะครับที่เรามีรายได้จากเขาเพียงแต่ว่าช่วงระยะมันจะนานนิดนึงก่อนก่อนมันจะออกก็เป็นไม้ยืนต้นเหมือนกันนะครับอยู่กับเราได้ถึงสามสิบปีนะฮะมา เดี๋ยวให้ท่านดูไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวพันธุ์โกอินเตอร์นะครับหมากชนิดนี้นะฮะมันจะมีหน้าแดงกับหน้าขาวซึ่งถ้าเป็นหน้าแดงเราส่งออกไม่ได้นะนี่คือสายพันธุ์ครับถ้าหลายท่านเนี่ยไปซื้อราคาถูกๆมาสิบห้าบาทยี่สิบบาทมีครับแต่เราไม่รู้ว่าสายพันธุ์มันเป็นแบบนี้ไหมถ้าเป็นตรงกลางหน้าแดงที่เราเห็นเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับเขาจะตีกลับมาอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเป็นหน้าขาวแบบนี้เลยนะฮะเราส่งออกได้ เพราะว่าผมเนี่ยไปดูโรงงานจีนท่านดูที่ที่โบชัวที่เราให้นะครับ ผมไปดูโรงงานจีนมานะฮะโบชัวของหมากนะครับ ด้านด้านหลังสุดท้ายสุดท้ายนะฮะไปศึกษาดูงานก่อนทุกอย่างที่โรงงานจีนทุกอย่างเลยนะครับเราถึงมาทำการส่งเสริมอาชีพ นะฮะก็มันตอบโจทย์ให้กับทางบริษัทเหมือนกันว่าเป็นไม้ยืนต้นเหมือนกับโกโก้เหมือนกันนะครับลงทุนครั้งเดียว นะเก็บได้ถึงสามสิบปี มาช่วงท้ายๆนะครับ ผมไปดูงานมาหมดเลยครับว่าการแปรรูปเขาทำยังไง นะก็เชื่อว่าอย่างประธานองค์การแกก็พอจะรู้ตรงนี้เยอะพอสมควรเพราะแกก็ไปอยู่ไต้หวันมาเหมือนกันนะครับ ไต้หวันเขาถึงจะมีแบบนี้เลยนะฮะมันเป็นซองแบบนี้นะครับ จะเป็นชิ้นที่เราเห็นในมือเนี่ย แล้วก็ด้านนู้นเขาเรียกเป็นปิงหลานเลยนะครับ เปลือกเปลือกหมาก เปลือกหมากเนี่ยไปเข้าสู่กระบวนการต้มอบ นะครับ แล้วก็ไปทำเรื่องรสชาติ มันมีหลายรสชาตินะครับ มีทั้งเปเปอร์มินต์โกโก้ กาแฟ มีหลายรสชาตินะฮะ ก็จะแพ็คเป็นซองอย่างนี้เลย แล้วย้อนกลับมาขายเมืองไทยเรา ซองหนึ่งแพงนะครับ สามร้อยถึงหกร้อยบาทในการจำหน่ายปลีก เมื่อเดิมทีผมส่งเสริมครั้งแรกปี หกห้า นะครับ ของหมากเนี่ย ซองหนึ่งตกที่ เก้าสิบ บาทเอง เห็นไหมครับว่าความต้องการสูงมากนะ แล้วก็ราคาแพงมาก ตอนนี้นะครับ เรา search ดูที่ Shopee Lazada ก็มีนะครับ แต่แพงครับ สามสี่ร้อย บางครั้งก็ไม่ไหว แต่ถ้าเราอยากรู้ก็สั่งได้เลยใน Shopee Lazada นะครับ มีเหมือนกัน มันจะเป็นชิ้นๆอย่างที่มุมสุดด้านนู้นนะครับ อ่าเขาเรียกเป็นปิงหลาน อยู่ที่รสชาติ อมเพื่ออะไรครับ คือหนึ่ง ถ้าเป็นโซนยุโรป อังกฤษ รัสเซีย อเมริกาเนี่ย อากาศบ้านเขามันหนาวเย็นนะครับ ตัวนี้จะปรับอุณหภูมิในร่างกายได้ มันจะอบอุ่นขึ้น นะครับ แล้วก็สอง อ่า คนที่ขับรถบ่อยๆนะครับ เขาจะใช้ตัวนี้อมเคี้ยวเหมือนกัน มันแก้ง่วงนอนได้นะครับ มันจะผสมในเรื่องของรสชาติเข้าไปนั่นแหละฮะ แล้วก็ในเรื่องของ การแปรรูปแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่ทางผมเนี่ย เราจะส่งไปที่ partner กับทางจีนนะครับ ให้เขาทำกระบวนการพวกนี้ แต่ผมคิดว่าวันข้างหน้านะครับ เหมือนโกโก้ที่ผมประสบความสำเร็จ คือเราแปรรูปด้วยตัวเองได้นะครับ ฉะนั้นหมากก็ไม่ใช่เป็นเรื่องยาก เพียงแต่ว่ามันต้องใช้กระบวนการเยอะนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้นทุนมันจะสูงนิดนึง เกี่ยวกับเรื่องหม้อต้มหลายๆอย่างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าที่ของบริษัทนะ ฉะนั้นอยากบอกทุกท่านนะครับว่าไม้ยืนต้นที่เราจะเสียเงินในการปลูกเนี่ย มันเป็นพืชชนิดที่เราลงทุนแค่ครั้งเดียวจริงๆนะครับ แล้วมีรายได้อยู่กับเราตลอดนะฮะ กับตัวเราเองด้วยนะครับ เป็นบำนาญนะครับ แล้วก็ลูกหลานเป็นมรดกให้เขาเวลาเราไม่อยู่แล้วนะครับ เขาก็ได้สานต่อได้นะครับ และที่สำคัญการเก็บต้นการเก็บหมากอย่างที่บอกนะครับ เรามีเจ้าที่บริษัทมาขึ้นเก็บให้ฟรีนะ ไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับ เป็นจุดดีมากๆ เกี่ยวเรื่อง สองอาชีพ product ตัวนี้เลยที่เราทำอยู่ นะครับ เราไม่ต้องว่าปลูกไปแล้วต้องมานั่งเสี่ยงอีกว่าจะขายที่ไหน มันจะไม่มีแบบนี้แล้วนะครับ ถ้า ท่านยัง สงสัยอีกนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปดูในโทรศัพท์นะครับ เรื่องการเสียภาษี เรื่องการจดทะเบียน เรื่องทุน มันจะอยู่ในนั้นหมดทุกอย่าง นี่คือหลักฐานตลอด เจ็ด ปีที่ทำมา ถึงทุกวันนี้เลยนะนี่ผมเองก็ให้ความมั่นใจกับทุกท่านนะครับ รายได้หนึ่งชิ้นของหมากตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นกาบหมากตัวนี้เลยนะครับ กาบหมากก็มีรายได้นะครับ ผมก็รับซื้อเป็นชิ้น นะครับกาบหมากที่มันห่อ ไป อันนี้เป็นเป็นหลากหลายของรสชาตินะฮะ กาบหมากนี้เราก็มีรายได้นะครับ เวลาตอนผลผลิตมันออกแล้วเนี่ยมันจะเหมือนมะพร้าวนะฮะกาบเขาจะไปห่อหุ้มนะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันจะตกลงมานะครับเราก็แค่เช็ดเช็ดถูล้างไม่ให้มันมีเชื้อราแค่นั้นเองนะครับเราก็มารับซื้อไปทำเรื่องถ้วยชามช้อนตัวนี้ก็ณตอนนี้เองนะครับโรงงานใหญ่อยู่ที่ทางโคราชนะครับผมก็ไปศึกษาดูงานมาบางส่วน แล้วก็ตั้งใจว่าจะทำเองเพราะมันมีเครื่องปั๊มฮะ มีเครื่องปั๊มทุกตัวเลยนะครับกากหมากนะครับเราก็มีแนวคิดโครงการที่จะต้องส่งออกเหมือนกัน เพราะว่ามันแทนโฟมนะครับใช้ได้ สองถึงสาม ครั้ง ลดโลกร้อนในตัวนะครับเรามีรายได้สองทางเหมือนกันนะครับเรื่องของเรื่องของหมาก นะฮะ ก็ ยืนยันกับพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับว่าอาชีพที่ผมมาส่งเสริมเนี่ยเพราะผมทำมาตลอดเจ็ดปีนี้ผมก็มั่นใจตัวเองครับว่าเราตั้งใจทำจริงๆนะครับแล้วเราก็รับซื้อจริงๆยกตัวอย่างอย่างพี่ธัญพรที่แกอยู่นะฮะที่แกเอามาขายเนี่ยนะครับแกก็ไม่ใช่ลูกค้าผมนะครับแต่เราก็ต้องรับซื้อเพราะว่าหนึ่งเราได้ช่วยเขาด้วยสอง สินค้าเราก็ไม่พอนะครับคือมันขาดตลาดเรื่องโกโก้นะครับแล้วก็เรื่องหมากนี้คาดว่าปีหน้ากับปีต่อไปเนี่ยผมต้องได้รับซื้อที่ห้างฉัตรจังหวัดลำปางแล้วนะครับก็ใกล้เวลาที่มันจะออกผลผลิตมา เพราะเราทำการค้ากับสหกรณ์ห้างฉัตรนะครับฉะนั้นฝากถึงทุกท่านนะครับว่าถ้า เราไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการทำอาชีพการเกษตรนะครับเหมือนกับเราทำอยู่เดิมๆนะเราก็ได้เดิมๆครับไม่ใช่ว่าบอกให้เราเลิกไม่ใช่นะครับให้เราแบ่งครับอย่างน้อยๆเนี่ยสักไร่หนึ่งครับนะฮะ หมากปลูกสักไร่หนึ่งไร่หนึ่งมันสี่ร้อยต้นละเอาสักไร่หนึ่งที่ไร่หนึ่งก็ตก สองหมื่น บาทนะครับต้นหนึ่งมันห้าสิบบาท นะฮะสองหมื่นบาทแล้วโกโก้เนี่ยต้นหนึ่งสามสิบห้าบาทไร่หนึ่งก็แค่ สามพันห้าร้อย นะครับแต่ถ้าเรามีตัวควบก็แล้วแต่พี่น้องเกษตรกรหมายถึงว่าฮอร์โมนปุ๋ยถ้าเราไม่เอาก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเราเอาในเต็มสูตรของบริษัทเนี่ยก็ หกพันสี่สิบ บาทต่อหนึ่งไร่อันนี้ได้หนึ่งร้อยต้นนี้ได้สี่ร้อยต้นปลูกรวมกันได้นะฮะเราแบ่งไร่หนึ่งเนี่ยเราสามารถเอาโกโก้กับหมากรวมกันเลย มีรายได้สองทางนะครับ ปลูกหมากแซมโกโก้นะฮะโกโก้ก็ให้มีอยู่แล้วเพราะว่าเขาชอบเป็นพืชร่มเงาเขาไม่ชอบเป็นพืชเชิงเดี่ยวโกโก้นะครับถ้าพืชเชิงเดี่ยวเนี่ย ใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีมันจะตายแล้วเพราะใบเขาจะเริ่มใหญ่มากๆรับแสงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับแต่ถ้ามีพืชพี่เลี้ยงแซมเข้าไปเนี่ยอยู่ได้ยาวเลยครับหกสิบปีอะนะโกโก้ตอนนี้ก็เป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมหาศาลนะครับเรื่องโกโก้นะครับก็ฝากถึงทุกท่านพิจารณานะฮะแล้วก็ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยมีรายได้ ถ้าเรามีพอจะมีเงินอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรครับเราปลูกไว้เพื่อให้ลูกหลานหรือว่าแก้เหงาก็ทำได้เหมือนกันนะครับเรื่องของพืชยืนต้นทั้งสองอย่างนี้นะครับเพราะตอนนี้ผมเองก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยปลดหนี้กันไปหลายๆพื้นที่เหมือนกันนะครับเราเองก็ได้รับโอกาสจากทางนิคมสหกรณ์แห่งนี้นะครับเพื่อมาบอกนะครับเรามาพูดคุยกันนะครับอยากให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงสักนิดนึงนะครับแบ่งพื้นที่นะฮะถ้ามีกำลังนะครับสิบไร่ก็อาจจะปลูกสักสองไร่สามไร่ก็ทำได้ นะเราต้องเปลี่ยนแปลงสักนิดนึงนะฮะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าพืชที่เราทำอยู่เนี่ยมันจะไปยังไงต่อนะครับแต่ถ้าเป็นพืชยืนต้นมันเป็นพืชระยะยาวลงแค่ครั้งเดียวเองนะครับเก็บเกี่ยวได้ตลอดเลย นะมีคำถามไหมครับถามได้นะฮะทั้งสอง product นี้เลย
ต้นกล้าที่ว่าราคาห้าสิบบาทเนี่ย ถ้าผมออกเองบอกว่าทางบริษัทมาให้
ทางสมาชิกต้องออกเอง นะต้องออกเองนะครับแต่เรามีสัญญาในการรับซื้อกลับเป็นพี่เลี้ยงระหว่างทางในการที่ถ้าปลูกแล้วเนี่ยมันเกิดโรคหรืออะไรขึ้นมาต่างๆนะครับแล้วก็สามเรื่องการขึ้นต้น เรามีเจ้าที่มาขึ้นให้เราไม่ต้องไปจ้างใครมาขึ้น นะครับอันนี้ก็ ราคาห้าสิบบาทอยู่ตรงนี้ทุกอย่าง one stop service หมดเลย นะครับเพราะว่าผมเองก็มั่นใจว่าในการที่เราเนี่ยส่งเสริมอาชีพเนี่ยเพราะผมก็ไปศึกษาดูงานมาก่อนแล้วแล้วก็มาทำการส่งเสริมมีแค่สอง product นี้ที่บริษัททำถึงทุกวันนี้เลย นะครับ ถามต่อได้นะครับอยากถามเพิ่มเติมตรงไหนนะครับ
อยากทราบว่าผลใหญ่ หมาก
อ๋อมาเดี๋ยวจะเปิดรูปนี้ก็ อ่ามัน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 จะเหมือนเหมือนหมากกลมแต่ตรงเนี้ยมันเป็นแบบแหลมวงรีนะฮะ เป็นแหลมแหลมวงรีออกมา
ลูกเล็กๆ
ประมาณโป้หนึ่งครับอ่านิ้วโป้แต่นี้เวลาตอนการขายเราไม่ได้ซื้อเป็นลูกอย่างนี้นะครับซื้อยกทลายเหมือนปาล์มเลย ยกทลายเลยนะครับอ่า รายได้นะฮะรายได้พูดถึงหมากก่อนนะครับการออกครั้งแรกของตัวนี้นะครับ หนึ่งต้นคิดหนึ่งต้นก่อนนะฮะเพราะว่าไร่หนึ่งปลูกได้สี่ร้อยต้นหนึ่งต้นเนี่ยจะได้อยู่ประมาณห้าถึงเจ็ดกิโลออกครั้งแรกนะครับ ต่อหนึ่งต้น หนึ่งไร่มีสี่ร้อยต้นแล้วก็คูณตัวนี้เข้าไปนะครับแล้วก็ไปบวกกับราคารับซื้ออย่างตอนเนี้ยซื้ออยู่กิโลละเจ็ดสิบบาทตอนนี้นะครับมันจะมีการสวิงขึ้นลงนะครับทางบริษัทเองก็ประกันราคาไว้ให้กิโลละสิบบาทเรื่องของหมาก ส่วนโกโก้ประกันราคาไว้ให้กิโลละห้าบาท ก็จะมีการสวิงขึ้นลงเหมือนกัน นะครับทั้งสอง product นี้เลย นะมันมันอยู่ที่ราคาที่เขารับซื้อกัน นะครับจุดดีมันมีเยอะนะครับทั้งสองตัวนี้เลยนะฮะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ถามได้นะครับอ่า
หมากครับหมากนี่ปลูกในพื้นที่แบบไหนบ้างครับบนดอยได้ไหมที่ราบหรือว่าบนดอย
ได้ ได้ครับหมากนี่ง่ายมาก
ได้ทั้งหมด
ได้หมดเลยทุกพื้นที่หมากนี่ง่ายแต่ถ้าโกโก้เนี่ยต้องมีน้ำครับ โกโก้ไม่มีน้ำนี่ไม่ได้นะต้องมีน้ำ ไม่งั้นตายเลย อ่าแต่หมากนี้ง่ายๆเลยเหมือนมะพร้าวครับ มะพร้าวตกที่ไหนก็ขึ้น ไม่ว่าบนดอยหรือว่าพื้นราบทำได้หมดเลย แล้วเราเองก็จะไปดูหน้างานให้นะครับว่า ขจัดข้อสงสัยครับว่าถ้าตรงเนี้ยมันจะปลูกได้ไหม เราเองก็จะการันตีให้ด้วยนะครับว่าปลูกได้หรือไม่ได้ นะหมากนะครับหมากนี้ง่ายเป็นสิบเท่าเลยง่ายกว่าตัวนี้นะฮะ ถ้าถ้าเราคิดว่าจะปลูกหมากอย่างเดียวก็ทำได้ครับเอาแค่ไร่เดียวพอ ไม่ต้องเยอะนะฮะทำได้เหมือนกัน ครับถามได้นะฮะถามเพิ่มเติมได้ครับ
หมากนี่มันบ่ต้องการน้ำหนักเลยนะ
ครับผมอ่าในช่วงแรกๆแค่นั้นเองนิดๆหน่อยๆหมากนะฮะพอโตไปแล้วเนี่ยไม่ต้องแล้วครับ
ต้องการน้ำเยอะเนาะ
ใช้ฝนฟ้าดูแลเลย นะในช่วงแรกแค่นั้นเอง แล้วไม่มีเรื่องของปุ๋ยยาครับปีแรกใช้ในเรื่องของขี้วัวตากแห้ง เขาเรียกว่าเป็นไนโตรเจนนะครับเราเพิ่มไนโตรเจนให้เขาเนี่ยมันจะโตขึ้นสูงได้ไวขึ้นในหนึ่งปีแรกพอปีที่สองก็ต้องเริ่มอยากสะสมอาหารแล้วครับใช้สูตรเสมอนะครับยี่ห้อไหนก็ได้เรื่องปุ๋ย ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเยี่ยมเป็นระยะเหมือนกันนะฮะเพราะเราก็อยากได้ผลผลิตเหมือนกันเราก็จะมาช่วยกันดูแล นะครับอ่ามันจะเป็น step step ไป ครับ